สวัสดีครับ มาพบกับผมในช่องจอนทูป Channel และในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปกันที่ พระวิหารวัดหนองหอยอำเภอเมือง แห่งจังหวัดราชบุรี และนี่คือบรรยากาศรอบๆของพระวิหารครับเพื่อนๆ ไปเพื่อนๆ ผมจะพาไปกราบองค์พระใหญ่ที่อยู่ด้านบนกัน ไปกันเลยเพื่อนๆ อาคารที่เพื่อนๆเห็นอยู่บนยอดเขาไกลๆนั้น นั่นคือวัดหนองหอย แห่งราชบุรี ตอนนี้อากาศร้อนมากเพื่อนๆ โอ้โหร้อนจริงๆ เราไปดูประวัติองค์พระใหญ่ที่อยู่ด้านบนกัน ไปเพื่อนๆ หลวงพ่อใหญ่องค์นี้สูงกว่า 30 เมตรเลยนะเพื่อนๆ โห สูงมาก เพื่อนๆ ผมไม่ได้เข้าไปไหว้พระภายในวิหารนะ ผมอยู่แต่ด้านหน้าประตู ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันด้านแค่นี้นะเพื่อนๆ ไป เราขึ้นไปไหว้องค์หลวงพ่อใหญ่ที่อยู่ด้านบนกันดีกว่า เราก็ได้ขึ้นมาถึงด้านบนกันแล้วนะเพื่อนๆ ไป เราไปชมไปไหว้หลวงพ่อใหญ่กันดีกว่า ที่นี่เขาก็จะมีเปิดเพลงให้ฟังกันด้วยนะเพื่อนๆ โอ้เสียงดังมาก ข้างบนนี้เป็นวิวที่สวยและลมเย็นสบายมากเพื่อนๆ ลมพัดตลอดเวลา ถึงแดดจะแรงแต่ก็ไม่ค่อยร้อนนะเพื่อนๆ ในที่สุดเราก็มาถึงองค์หลวงพ่อใหญ่กันแล้ว โห สวยงามมากๆเพื่อนๆ สาธุ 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 แทนเพื่อนๆกันด้วยนะครับ มีระฆังให้เราตีเพื่อความเป็นสิริมงคลกันอีกด้วยนะครับเพื่อนๆ เราก็มาไหว้ขอพรองค์หลวงพ่อใหญ่กันนะครับเพื่อนๆ เรามาไหว้ขอพรองค์หลวงพ่อใหญ่ไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆ โห องค์หลวงพ่อใหญ่สูงและสวยงามมากๆเพื่อนๆ จากมุมนี้เราก็จะเห็นแนวเขาของอุทยานแห่งชาติเขาหินงูด้วยนะเพื่อนๆ จบแล้วครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องจอนทูป Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ